สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ X4 ดีเซลนะฮะจัดท่ออะไรมาดูกันเลย คันนี้นะครับเป็น X4 เครื่องดีเซลนะครับ ไปใส่ชุด diffuser หลังมานะครับ ก็จัดปลาย Akrapovic ไซส์ที่เราเลือกขนาด 4 นิ้วนะครับ เพราะว่า มันจะเต็มขนาดกับช่อง diffuser หลังนะฮะส่วนงานเป็นสแตนเลสเกรด304นะฮะ ดัด CNC นะครับหม้อสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์แต่คันนี้อาจจะยังไม่ดังนะครับ เพราะว่ายังไม่ทำ downpipe ก็งานชุดท้ายประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆที่ใช้ X4 สนใจมาจัดกันได้นะครับ เดี๋ยวลองดูเรื่องเสียงแล้วก็ อัตราเร่งละกันเป็นไงนะฮะ อัตราเร่งประมาณนี้นะครับผมกับ BMW X4 นะครับดีเซลกับชุดท่อท้าย EURO ARTS EXHAUST ปลาย Akrapovic สูตรลับหญิงทองหล่อนะครับ สนใจนะครับเพื่อนๆที่ใช้ BMW ทุกรุ่นนะฮะหรือจะเป็น X4 นะครับ ก็มาจัดชุดท่ออัปเกรดเพิ่มแรงม้าเพิ่มความหล่อนะครับ หรือต้องการให้เสียงสปอร์ตขึ้นก็สั่งอาร์ท ท่อซิ่งได้นะครับ แม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเรามีสูตรในการทำอยู่ แต่คันนี้ยังไม่เอาเป็น downpipe ซิ่งนะครับ เสียงก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยดังมากนะครับ ส่วน เรื่องของเสียงที่จะเข้ามาในรถเนี่ยต้อง บอกไว้ก่อนว่าเป็นตระกูล BM ถึงจะทำท่อดังเสียงก็ไม่เข้าครับจะดังแต่ข้างนอก แล้วก็ข้างในไม่ดัง สนใจนะครับ สูตรลับหญิงทองหล่อมาอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคิงได้เลยครับ